นี่คือพาดหัวสำนักข่าวรอยเตอร์นะสหรัฐอเมริกาเนี่ยกังวลเกี่ยวกับการพัฒนาการของกฎหมายระบบกฎหมายหลังการเลือกตั้งของไทยเนื้อหาเนี่ยระบุเลยโดยคนที่ตอบคำถามนักข่าวแล้วถูกอ้างในข่าวของรอยเตอร์นะฮะก็คือโฆษกกระทรวงการต่างประเทศแมทธิวมิลเลอร์ เลือกตั้งในไทยไม่มีเหตุร้ายหรือความรุนแรงเกิดขึ้นไม่มีเหตุไฟฟ้าดับในระหว่างการนับคะแนนเลือกตั้งเหมือนการนับคะแนนเสียงเลือกตั้งประธานาธิบดีของบางประเทศขอบคุณโฆษกกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐที่สนใจและห่วงใยต่อการเมืองในไทยจะไม่มีรัฐต่างชาติเข้ามาแทรกแซงการเมืองในไทยเพื่อให้การเปลี่ยนผ่านทางการเมืองในครั้งนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย
มาแล้วกับคอลเลกชันสุดพิเศษที่แฟน Top News ไม่ควรพลาด กับจงรักภักดีคอลเลกชันเซ็ต หนึ่งเซ็ตมีเสื้อโปโลหนึ่งตัว เสื้อยืดคอกลมหนึ่งตัว เลือกได้หนึ่งสี สีเหลืองหรือสีม่วง และหมวกแก๊ปอีกหนึ่งใบ เพียงเซ็ตละ หนึ่งพันสิบ บาท สั่งซื้อได้ที่ ศูนย์สอง หนึ่งหนึ่งสี่ หกเจ็ดเจ็ดเจ็ด หรือ Line at Top Shopping
ซื้อของดีจากเราได้ของดีมีคุณภาพมีประโยชน์ที่สำคัญเป็นกำลังหลักให้ Top News ได้นำเสนอความจริงสู่สังคมต่อไป
ที่ต้องจับตานอกสภาด้วยเพราะอะไรวันนี้ฮะ กลุ่มแนวร่วมเดิมนั่นแหละนะ สิบเก้ากรกฎาคมชาปนกิจ
อืม
นะไหมชาปนกิจสว
ค่ะ
เขานัดกันที่ไหนอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยช่วงเย็นนะฮะ
ค่ะ
นะแต่ว่าช่วงเช้าเนี่ยแน่นอนจะมีบางส่วนไปที่สภา
รัฐสภา ค่ะ
เพราะว่ามีอีกกลุ่มหนึ่งฮะทะลุแก๊สฮะ
อืม
ทะลุแก๊สกับโมกหลวงริมน้ำก็แนวร่วมม็อบสามนิ้วนั่นแหละมันหลายชื่อนะฮะ
ค่ะ
แล้วแล้วกลุ่มนี้กลุ่มทะลุแก๊สนี่คือตัวแรงไงที่ดินแดงไงจำได้ไหม
ใช่
อ่า
ตัวเปิด ตัวเปิด
วันนี้สิบสามนาฬิกานัดหมายหน้ารัฐสภา แล้วบอกเลยนะแสดงความโกรธ แสดงความโกรธและจุดยืนว่าประชาชนโกรธไม่รอแล้ว
คือเกรี้ยวกราดแน่นอนเออ เออ
แล้วดูภาพสิฮะ
โกรธต่อไม่รอแล้วนะนะคะแล้วก็ใช้พื้นค่อนข้างจะ
ภาพที่นำมาประกอบ
ปลุกเร้านะ ปลุกเร้าอารมณ์นะ สีนั่นนะคะ
อ่าแล้วก็สิบเก้ากรกฎาคมวันชาปนกิจสวนะอันนี้ตอนเย็นสิบเจ็ดนาฬิกาคือมีสองงานนะ
ค่ะ
พูดง่ายๆวิ่งสองงาน นะงานแรกที่รัฐสภาอีกงานหนึ่งไปต่อ
เออ
ดินเนอร์
เออ
นะ
อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
lunch ที่รัฐสภา ดินเนอร์ที่ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
อนุสาวรีย์ งานไม่มงคลทั้งคู่เลยอ่ะ
เรียกว่าเป็นการฌาปนกิจ
ค่ะ
นะ เมื่อวานนี้เปลวสีเงินบอกวันนี้รัฐสภาก็จะฌาปนกิจพิธาเหมือนกันในทางการเมือง
<laughs>
แต่นี่ก็จะฌาปนกิจสวเอาสินะ
ค่ะ
แต่ทั้งหมดถ้าทำผิดกฎหมายต้องพร้อมรับผลที่ตามมานะแล้วกรณีคดีที่ศาลอาญาคดีทุจริตประพฤติมิชอบกลาง
ค่ะ
เมื่อวานนี้มีคำสั่ง ถูกเอามาปั่นด้วยนะ
ค่ะ
ว่าเนี่ย ศาลรัฐธรรมนูญจะไปชี้อย่างไรได้ เนี่ยเห็นไหมศาลปราบโกงเนี่ยรับที่ฟ้องกกตว่ากลั่นแกล้งพิธาไว้แล้วรับฟ้องแล้ว
อืม ค่ะ
แต่จริงๆไม่ใช่นะอันนี้เป็นแบนเนอร์ข่าวของเนชั่นสุดสัปดาห์จริงๆเขาพาดหัวนี่คือกกตงานเข้า
อา
ศาลทุจริตรับฟ้องคดีแกล้งพิธา
ค่ะ
นั่นคือแบนเนอร์ข่าวของเนชั่นสุดสัปดาห์แต่เนื้อหาจริงเนี่ย ศาลอาญาคดีทุจริตประพฤติมิชอบกลางมีคำสั่งให้รับคดี นะรับคดี ไว้เพื่อตรวจฟ้อง ให้นัดฟังคำสั่งหรือคำพิพากษา วันที่แปดสิงหา ถ้าไปดูหน้าสุดท้ายของเอกสารนี้ฮะไปดูหน้าสุดท้ายเลยตอนท้าย ย่อหน้าสุดท้ายเลยเห็นไหมฮะ ศาลปราบโกงศาลอาญาคดีทุจริตประพฤติมิชอบกลางมีคำสั่งให้รับคดีไว้เพื่อตรวจฟ้อง โดยให้ฟังคำสั่งเนี่ย แปดสิงหาคำสั่งคืออะไร คำสั่งว่า รับฟ้องหรือไม่
ค่ะ
จะสั่งเนี่ยแปดสิงหา
อ๋อ
เพราะฉะนั้นที่มีสื่อหลายสำนักเอาไปพาดหัว
ค่ะ
นะ อ่าอย่างเช่นแบนเนอร์เมื่อสักครู่นี้กกตงานเข้าศาลทุจริตรับฟ้องเนี่ย จริงๆเนี่ยไม่ใช่ เราก็เลยทำกากบาทให้เมื่อสักครู่ฮะเดี๋ยวเมื่อสักครู่กลับมาเนี่ย
ค่ะ
รับคดีไว้ตรวจฟ้อง เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งรีบเอาข่าวพวกนี้ ไปดิสเครดิตศาลรัฐธรรมนูญอุ้ยศาลมันจะรับพิจารณาได้ไงนั่นคดีเขาฟ้องกกตศาลรับฟ้องแล้วไม่ใช่ รับคดีไว้ตรวจฟ้อง นะฮะเนี่ยถ้าท่านผู้ชมดูท็อปนิวก็จะได้ข้อมูลที่ชัดเจนนะอันนี้มันเป็นคำทางกฎหมายเลยนะเพราะฉะนั้นวันนี้จับตาดูศาลรัฐธรรมนูญ
ค่ะ ค่ะ
คดีหุ้นสื่อของนายพิธา ศาลจะว่าอย่างไรส่วนคดีนี้มันเป็นคดีอาญาก็เหมือนตอนที่คุณธนาธรฟ้องกกต
อา
เขาก็ฟ้อง
ค่ะ
ศาลก็เป็นอย่างนี้แหละศาลก็บอกว่านัด
รับ
รับคดีไว้ตรวจฟ้อง
ค่ะ
แล้วนัดฟังเมื่อไหร่
อา ว่าจะรับหรือเปล่าใช่ไหม
สุดท้ายศาลก็บอกว่ายกฟ้อง
เนาะ <chuckles> ค่ะ
อันนั้นคดีโน้นนะแต่คดีนี้เนี่ยเราก็ต้องรอศาลท่านจะว่าอย่างไร แล้วที่น่าสนใจก็คือว่า ในวันที่สิบเก้าวันนี้มันบรรจบเนี่ย ทั้งดูทั้งม็อบนอกสภาดูท่าทีหึ่มๆนะแล้วก็ท่าทีของนายพิธาล่าสุดนะซึ่งเดี๋ยวเราจะให้ดู แล้วในต่างประเทศ อย่างสหรัฐอเมริกาโฆษกกระทรวงการต่างประเทศ ยู ยู เนี่ยก็มีการแถลงเรื่องนี้ตอบคำถามเรื่องนี้ สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานแบบนี้เลยฮะ
ค่ะ
นี่คือพาดหัวสำนักข่าวรอยเตอร์นะนะสหรัฐอเมริกาเนี่ยกังวล นะเกี่ยวกับการพัฒนาการของกฎหมายระบบกฎหมายหลังการเลือกตั้งของไทย
โอ้โห
นะคือเนื้อหาเนี่ยระบุเลย
ค่ะ
โดยคนที่ตอบคำถามนักข่าวแล้วถูกอ้างในข่าวของรอยเตอร์นะฮะ ก็คือโฆษกกระทรวงการต่างประเทศแมทธิว
That it, it, that nominee would still face the same blanket hold after that
มิลเลอร์ นะเขาบอกว่ามัน มีสองคดีคดีพิ
ค่ะ
nominee went through the Senate, the regular process, still same the blanket hold.
ธา หุ้น สื่อ กับคดีจะแก้ นโยบายแก้ม
No, not,
หนึ่งหนึ่งสองหรือยกเลิก
let, let me finish. If you look at the, the if you look at the situation as it exists currently,
หนึ่งหนึ่งสองเนี่ย ที่เป็นคดีอยู่ตอนนี้ที่เขามองว่า มันเป็นพัฒนาการที่
all the nominees that start today are still backlogged based on what's happening before.
น่าวิตกกังวล นะแสดงท่าทีแบบ นี้นะฮะ
There's a there is a, a
ค่ะ
แล้ว ล่าสุดก็คือ
huge back.
คุณนันทิวัฒน์สามารถฮะ
Yeah. I
ท่านเลขานุการ
uh,
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของไทย อาจารย์นันทิวัฒน์สามารถโพสต์เมื่อตะกี้นี่เองฮะ ให้ความเข้าใจที่ถูกต้อง educate โฆษกกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐ
อืม
นะอาจารย์นันทิวัฒน์สามารถนี่บอกเลยฮะ
ค่ะ
ว่านายแมทธิวมิลเลอร์แสดงความกังวลใจต่อความเคลื่อนไหวทางการเมืองในไทยหลังการเลือกตั้ง ที่หัวหน้าพรรค ทางการเมืองก็คือคุณพิธาเนี่ยมีคดีถือหุ้นสื่อและกรณีมาตราหนึ่งหนึ่งสอง อ่านคำแถลงข่าวของโฆษกกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐแล้วไม่สบายใจ ท่านอาจได้รับข้อมูลที่ไม่ถูกต้องและเข้าใจอะไรผิด ขอชี้แจงให้ท่านเข้าใจการเมืองและกฎหมายไทยเพื่อความสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศทั้งสอง รัฐธรรมนูญของไทย ห้ามมิให้ผู้สมัครรับเลือกตั้งทุกคนถือหุ้นสื่อ นักการเมืองทุกคนรู้ข้อห้ามนี้ดี และคุณพิธาไม่ใช่นักการเมืองคนแรกที่ถูกตรวจสอบการถือหุ้นสื่อ ก่อนหน้านี้ก็มีผู้สมัครรับเลือกตั้งถูกลงโทษเพราะถือหุ้นสื่อไม่มีข้อยกเว้น นอกจากนี้พระมหากษัตริย์ถูกยกสถานะให้อยู่เหนือการเมือง และได้รับการปกป้องไม่ให้ถูกล่วงละเมิดตามมาตราหนึ่งหนึ่งสอง เหมือนประธานาธิบดีสหรัฐที่มีกฎหมายปกป้องการล่วงละเมิด โฆษกกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐอาจไม่เข้าใจระบบการเมืองไทย นายกรัฐมนตรีมาจากการเลือกตั้งทางอ้อมของสมาชิกรัฐสภา ไม่ใช่การเลือกตั้งนายกทางตรงที่คนได้คะแนนสูงสุดได้เป็นนายกรัฐมนตรีโดยอัตโนมัติ เหมือนการเลือกประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาที่เป็นการเลือกทางอ้อมไง ผ่าน electoral vote นะผ่าน electoral voters นะที่เรียกว่า electoral vote
ค่ะ
แม้บางครั้งผู้แพ้ได้รับคะแนนนิยมจากประชาชนสูงกว่านะ แต่มั่นใจได้ว่าระบบการเลือกตั้งของไทยเป็นการเลือกตั้งที่ฟรีและแฟร์เพราะจัดการเลือกตั้งโดยกกตที่เป็นองค์กรอิสระ และตอนท้ายอาจารย์นันทิวัฒน์สามารถเลขานุการรัฐมนตรีต่างประเทศไทยยังระบุด้วยว่า คดีที่โฆษกกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐห่วงใยเนี่ย ยังไม่ขึ้นสู่การพิจารณาของศาล และขอให้มั่นใจได้ว่า ศาลไทยจะอำนวยความยุติธรรมและปราศจากการแทรกแซงใดๆประการสำคัญการเลือกตั้งในไทย ไม่มีเหตุร้ายหรือความรุนแรงเกิดขึ้น ไม่มีเหตุไฟฟ้าดับในระหว่างการนับคะแนนเลือกตั้ง เหมือนการนับคะแนนเสียงเลือกตั้งประธานาธิบดีของบางประเทศ คุณคุณไหม
ค่ะ
ประเทศไหนมีไฟฟ้าดับด้วย ขอบคุณโฆษกกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐที่สนใจและห่วงใยต่อการเมืองในไทย และคนไทยก็หวังว่า จะไม่มีรัฐต่างชาติเข้ามาแทรกแซงการเมืองในไทยเพื่อให้การเปลี่ยนผ่านทางการเมืองในครั้งนี้ เป็นไปด้วยความเรียบร้อย อันนี้เป็นการเรียนโฆษกกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐจากเลขานุการรัฐมนตรีต่างประเทศของไทย
ค่ะ
นะเป็นการเรียนเพื่อทราบ นะทราบแล้วจะยังไงก็แล้วแต่ท่านแต่อย่ามาแหย่มการเมืองในประเทศไทย
ค่ะ
อันนี้ท่านท่านเลขาไม่ได้กล่าวผมกล่าวเองนะเพราะท่าทีของสหรัฐตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งแล้ว
อือฮึ
แล้วอันนี้ก็เหมือนกับมาตามนัดเลย พอดูเหมือนว่าพิธาจะไปไม่รอดขยับเข้ามาอีกทีละนิดทีละนิดแล้วเริ่มยื่นจมูกเข้ามาแล้วนะ
ค่ะ
ในขณะที่บรรดาคดีหนึ่งหนึ่งสองนะที่มีการนำไปกล่าวอ้าง แล้วล่าสุดนะที่มัน ที่มันแย่มากนะ ในโลกออนไลน์ใน TikTok เนี่ย มีการนำเสนอคลิป เสียงที่อ้างว่าเป็นเสียงของบุคคลใกล้ชิดพระบรมวงศานุวงศ์ระดับสูง คือเล่นการเมืองกันแบบนี้ แล้วเป็นเสียงที่พูด เข้าไปแทรกแซงการเมืองเลยนะเพื่อให้สนับสนุนนักการเมือง เล่นการเมืองกันแบบนี้เลยทุกวันนี้ เป็นคลิปเสียงแล้วก็ตัดต่อชัดเจน แต่เป็นเสียงคล้าย ลืมไปแล้วเหรอว่าพรรคไทยรักษาชาติทสช ถูกยุบพรรคเพราะอะไร ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยชี้ขาดมติเอกฉันท์ การนำชื่อบุคคลระดับสูงมาเป็น
แคนดิเดต
แคนดิเดตนายกเนี่ย
ค่ะ
เป็นการทำให้สังคมเนี่ยจะเห็นว่าสถาบันเนี่ยไม่เป็นกลาง เป็นเรื่องร้ายแรงมาก ถูกยุบพรรคไปเรียบร้อย แล้ววันนี้ก่อนวันที่รัฐสภาจะทำหน้าที่มีการปล่อยคลิปเสียง อ้างแอบอ้างอยู่เหมือนกัน
ค่ะ
แล้วคนที่ปล่อยเนี่ยหวังผลประโยชน์ใครได้ประโยชน์ตามคลิปเสียงนั้น ก็แน่นอนอ่ะคนที่อยากจะเป็นนายกได้ประโยชน์ แต่ใครเป็นคนปล่อยใครเป็นต้นทางไม่ทราบ แต่นี่คือการเมืองสามานนะ ดำเนินการก่อนวันพิจารณา นะ แล้วมันตอกย้ำไงว่าสถานการณ์การเมืองวันนี้ มันบรรจบคบกันของหลายๆฝ่ายที่พยายามจะสร้างสถานการณ์บางอย่างขึ้นมา